สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้แม่น้องกายจะพามา ติดหัวสร้อยนะคะ หัวสร้อย สร้อยสี่เสาค่ะ อันนี้คืองานทองเหลืองนะคะ สี่เสา ภาษาช่างก็คือเรียกว่าหัวจรวด ติดหัวจรวดค่ะ ติดหัวสร้อยดูนี้เขาจะไปใส่ตะขอ อันนี้ก็คือแม่น้องกายมาเรียงก่อน อันนี้ วิธีทำก็แล้วแต่ช่างนะคะ เป็นวิธีทำของแต่ละช่างค่ะ การทำไม่เหมือนกัน เห็นแม่น้องกายเรียงเยอะๆ เรียงเยอะๆอย่างนี้ไว้ แล้วก็มาหยอดน้ำประสาน อันนี้เขาเรียกว่าน้ำประสาน อันนี้เขาเรียกว่าเป่งแชร์ มันต้องจุ่ม มันถึงจะวิ่ง น้ำประสานถึงจะวิ่ง ถ้าไม่จุ่มน้ำเป่งแชร์ น้ำประสานมันก็ไม่วิ่งนะคะ มันแล้วแต่วิธีการของช่างแต่ละช่างค่ะ ไม่เหมือนกัน อันนี้ก็คือ แม่น้องกายจุดแก๊ส เอาจุ่มเป่งแชร์แล้วก็มาหยอด ใส่ให้มันพอดีพอดีนะคะ อย่าใส่เยอะ แล้วก็อย่าใส่น้อยจนเกินไป อันนี้มันเป็นเคล็ดลับของช่างแต่ละช่างนะคะ บางทีมันก็เปิดเผยให้ช่างคนอื่นเห็นไม่ได้ เดี๋ยวเขามาแย่งงานเรา แต่อันนี้แม่น้องกายทำเป็นพิธีให้ดู มันมีหลายเทคนิค หลายวิธีการ นี่ค่ะติดแบบนี้แหละ แล้วก็ดึงดูว่ามันหลุดไหม ก็ต้องรอให้มันเย็นก่อนถึงจะดึงดูได้ ถ้ามันหลุดก็แสดงว่ามันใช้ไม่ได้ อันนี้ไม่หลุดก็โอเคแล้ว เพราะว่าเราต้องตรวจงานก่อนที่จะส่งชุบ สุดท้ายนี้แม่น้องกายฝากกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือน ติ๊งติ๊งให้แม่น้องกายด้วยนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แม่น้องกายด้วยค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะคะ สวัสดีค่ะ